แล้วก็แนะนำนะครับหรือว่าพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไม่เรียน อ่าขึ้นมานะครับก็ ถึงสองเขตนะครับ
วุ่นวายแล้ว วุ่นวายแล้ว ง่วงนอน เอาคุณถ่ายให้หน่อยนะเอา
หนองสีมานะครับก็รักษาความสงบนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คงจากมาจากค่ายศรีปัจจริน นะครับคือสหเพิ่นมารักษาความสงบให้เฮา นะครับก็ให้พี่น้องนะครับก็บ่อยากให้เป็นจังสั้นนะครับพวกผมนักใจอีหลีนะครับเพราะว่ามันเมื่อยมันนำกันนะครับทุกๆท่านนะครับ
โอ้ยไม่ร้อง
ครับต่อมานะครับก็เป็นท่านเลขาของเพิ่นนะครับนายชุมพลลักคำนะครับเลขาท่านนายกอบจนะครับ
เอกจิตสตาเชต
นายเอกจิตนะครับชลาเชตนะครับ ที่มาเดือด
นายอุทิศพรหมสิทธิ์ ที่ปรึกษานายก
นายอุทิศนะครับ พรหมสิทธิ์นะครับที่ปรึกษานายกอบจนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็ สจนะครับขวัญใจนะครับชาวตำบลหนองใหญ่นะครับเขตหนึ่ง ท่านสจสุริยนต์ภูนวลทาครับตบมือเสียงดังต้อนรับครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับท่านนายกนเรศบานแย้มนะครับนายกของเราตำบลหนองใหญ่นะครับ ครับต่อมานะครับก็ ผมก็จะแนะนำนะครับฝ่ายท้องถิ่นฝ่ายท้องที่นะครับก็จะมากันครบนะครับวันนี้นะครับท่านแรกนะครับขออนุญาตเดินดูข้างหน้าเลยครับท่านแรกนะครับ ก็จะเป็นท่านอภิสิทธิ์ศรีบุญเรืองนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่สี่บ้านหมู่ หลบ ครับต่อมานะครับก็เป็นท่านผู้ใหญ่เสถียร ตีสอนครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้านะครับบ้านนาคำน้อยนะครับ ครับต่อมานะครับก็บอกไทยมันมันเขินๆอย่างไรนะครับกับพ่อใหญ่นพดลรัตนพันธ์พ่อใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลหนองใหญ่ครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางนะครับพ่อใหญ่ว่างผู้ยาทิพย์นะครับพ่อใหญ่บ้านบ้านหนองบัวแดง ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพ่อใหญ่ฉลาดชิดซ้อนนะครับพ่อใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านนาคำน้อยนะครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพ่อใหญ่บุญท่านพันชัย นะครับพ่อใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านนามูล นะครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพ่อใหญ่บุญเลื่อนนะครับบุตรราศีนะครับพ่อใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองบ้านนาคลองแสนครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพ่อใหญ่ประสานอุปรัฐานะครับพ่อใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านนาคำน้อย ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพญาวิจารณ์นะครับมหาวงศ์ นะครับเป็นพยาบาลหมู่สิบเอ็ดบ้านเอราวัณ นะครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพญาวิเชียรนะครับตีสอน นะครับบ้านบ้านนาคำน้อยหมู่เก้านะครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพญาจันทร์โลจดัตนะครับพยาบาลหมู่สิบแปดบ้านบ้านหนองชุมแสงนะครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางพญาอนันต์เกียรแม่นะครับพยาบาลหมู่ที่เจ็ดบ้านหนองชุมแสงครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นทางนะครับพญา วินัยสาไพวัน นะครับพยาบาลบ้านหนองแสงหมู่ที่ห้านะครับ ครับก็คงจะมอบให้ครับท่านสทนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับจะขออนุญาตนะครับแนะนำในส่วนของเทศบาลนะครับแล้วก็ท่านผอ.โรงเรียนนะครับ เบื้องต้นกับท่านผอ.โรงเรียนนะครับท่านสราวุธประเสริฐสังนะครับ ครับ ครับในส่วนของเทศบาลนะครับคณะสีได้แนะนำไปเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับท่านนายกนเรศนะครับนเรศบัญญัตินะครับตามด้วยนะครับท่าน กำนันนะครับ ท่านกำนัน ประสิทธิ์แฝงจันดานะครับขออนุญาตนะครับ ครับ ครับในส่วนฝ่ายบริหารของเทศบาลตำบลนะครับก็ได้นำโดยท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับท่านมนเทียนเทพศิริครับผม ครับท่านต่อมานะครับท่านรองนายกเทศมนตรีหนึ่งท่านนะครับท่านสุมิตรผู้ตาครับผม ครับท่านต่อมานะครับท่าน ที่ปรึกษานะครับนายกเทศมนตรีท่าน สมบัติภูผาผุยนะครับขออนุญาตครับ ครับแล้วก็ตามด้วยสมาชิกสภานะครับเขตหนึ่งท่านนฤทธิ์พุทธวงศ์นะครับ ท่านต่อมานะครับรอง ประธานสภานะครับท่านสุวิทย์ศรีคลังนะครับ ท่านต่อมานะครับ สมาชิกสภาเขตหนึ่งนะครับท่านชัชวาลแทนนาครับผม ท่านต่อมาเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลหนองใหญ่นะครับท่านกระมลแสนรัตน์ครับ ครับต่อมาเป็นสมาชิกสภาเขตหนึ่งนะครับท่านบุญเพ็งทองสาครับ ครับท่านต่อมานะครับสมาชิกสภาเทศบาลหนองใหญ่เขตสองนะครับท่านไพรินทร์อุปรัฐาครับ ต่อมาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองใหญ่นะครับท่านพวงเพชรบุญห่อครับ ใครกำลังเมื่อไหร่นะ <laughs> ครับท่านต่อมานะครับสมาชิกสภาเขตสองนะครับท่านยุวรัตน์ภูนิลมัยครับ ท่านต่อมาสมาชิกสภาเขตหนึ่งนะครับท่านทองปานรัตนบุตรนะครับ และต่อมานะครับสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งท่านจิตประเสริฐสุครีบครับ และกระผมเองนะครับสมาชิกสภาเขตสองกิตติพงษ์ลือชาครับ ครับขอบคุณครับทางท่านผู้ใหญ่เลยครับ
ครับแน่นอนตามปืนนะครับก็ขอแนะนำเจ้าของนะครับนายเสน่ห์ดวงมณีนะครับพยาบาลหมู่ที่สิบสี่ตำบลหนองใหญ่ครับ เออครับครับก่อนจะให้ท่านนายกนะครับกล่าวเปิดงานนะครับการที่ไม่มีนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพนะครับ ตัดไว้ลูกนิมิตน้ำแต่ว่ามื่อนี้เพิ่นติดภารกิจนะครับก็เลยเอามีดของเพื่อนนะครับมามอบอยู่หน้าเวทีเลยนะครับขอกราบเชิญท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่มอบ มอบไปครับท่านนายกอบจนะครับ ครับต่อไปนะครับคงจะให้ประธานในพิธีนะครับท่าน ตวนเราตะโกนนะครับกล่าวหรือว่าพบปะของพี่น้องนะครับแล้วก็กล้าเปิดงานนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านคณะผู้บริหารนายกอบจกาฬสินธุ์ค่ะท่านสจสุริยนต์ภูบรรทาท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เขตอำเภอหนองศรีท่านนเรศบานแย้มค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่ พร้อมคณะผู้บริหารท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองใหญ่ท่านกำนันประสิทธิ์แฝงจันดาท่านกำนันตำบลหนองใหญ่ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทั้งสิบห้าหมู่บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ตลอดจนทีม ท้องที่ท้องถิ่นทุกท่าน โดยเฉพาะมือนี้ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านค่ะและกับพี่น้องจากหลายๆพื้นที่ เมื่อกี้ถามไปได้มีโอกาส เฉลิมขวัญลอตระกูลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์หรือหลายๆคนจีได้ยินซื้ออยู่ว่าไข่มุกได้ยินซื้อบ่ค่ะ เคยได้ยินอยู่เนาะแต่บางคนอาจจะท่านได้เคยได้เห็นหน้ากันมือนี้ก็ขออนุญาตมาร่วมงานถือว่าเป็นการร่วมบุญค่ะเพราะว่ามือนี้ไข่มุกได้ รับทราบตั้งแต่ก่อนเชิญมาแล้วว่าอยู่วัด แสงสุวรรณรังสรรค์ได้มีการฉลองอุโบสถนะคะหรือโบสถ์ที่พี่น้องพวกเฮาทุกคนได้ร่วมกันทำบุญผู้ละห้าบาทสิบบาทกระซังยี่สิบปีมือนี้เป็นการฉลองสมโภชอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะปรบมือให้พี่น้องทุกคนแน่ ทุกคนซอยกัน นี่คือสิ่งสำคัญในการสร้างหลักแกนของพระพุทธศาสนาค่ะมือนี้พวกเฮาได้มีโอกาสมาทำบุญและก็ท่านผู้นำทั้งท้องที่ท้องถิ่นก็ได้จัดงานสมโภชประเพณีเห็นว่างานจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมันบอกค่ะจนฮอดมือนี้วันที่สามข้ามปีไปเลย มีผู้ใดป่วยบ่ผู้นำก็ดีเลยแอบแซวอยู่ว่าป้าดแต่มันเจ็ดมือเจ็ดคืนมือนี้คืนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นมือนี้ขออนุญาตให้พวกเฮาทุกคนปรบมือให้ทีมผู้นำทั้งท้องที่ท้องถิ่นนะคะที่ได้ดูแลพี่น้องเพราะฉะนั้นมือนี้มือสุดท้ายสัญญากันเด้อเมืองยังสงบยังสนุกไปน้ำกันเพราะว่านี่คือสิ่งที่สำคัญในการจัดงานค่ะพวกเฮาก็อยากเห็นพี่น้องนี่แหละมีความสุขอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไข่มุกก็อยากเห็นบรรยากาศที่มีความสุขเมื่อกี้ได้จัดงานเฉลิมขวัญลอตระกูลก็ได้จัดงานเรื่องของมหกรรมกุ้งก้ามกรามผู้ใดได้ไปแน่ค่ะมหกรรมกุ้งอยู่เกาะมหาราช หนูเมืองทั้งเทิงนี่หนูบ่เห็นดอกแต่ว่าหนูเห็นว่าหลายๆคนได้ไปหาอยู่ไปกินกุ้งอยู่เกาะมหาราชได้โปรโมทอำเภอหนองกรุงศรีได้โปรโมทการท่องเที่ยวซอยกันและตอนนี้ก็ดีใจว่าเกาะมหาราชก็มีการต่อเนื่องเรื่องของการจัดงานเทศกาล ดอกไม้ท่ามกลางแสงไฟพี่น้องก็ได้ไปถ่ายรูปนี่คือสิ่งที่ส่วนราชการได้มา จัดและก็สนับสนุนให้เมื่อนี้เฉลิมขวัญเลยวกกลับมาว่าอยู่พื้นที่ตำบลหนองใหญ่ก็ดีใจที่เพราะทั้งทีมผู้นำทั้งผู้บริหารทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคีโดยเฉพาะพี่น้องดังนั้นหากมีหยังที่จะให้เฉลิมขวัญลอตระกูลได้รับไส้ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์กับประสานท่านสจในพื้นที่ค่ะท่านสจสุริยนต์ผู้บรรทาสจต้นของพวกเฮาค่ะนี่ก็จะไปประสานไข่มุกในทุกเรื่องเมื่อนี้ก็ดีใจได้มาร่วมบุญนะคะพวกเฮาได้มาเห็นกันแสดงว่ามีโอกาสทำบุญร่วมกันมื้อนี้ไข่มุกได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันกับพี่น้องชาวตำบลหนองใหญ่ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในการที่จะ ทำหน้าที่ต่อไปในปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะขอบคุณท่านนายกนะคะท่านผู้นำทุกคนและก็มื้อนี้พี่น้อง ห้าลังคนมาจองตั้งแต่หกโมงค่ะผู้ใดมาซุมือแน่ ศิลปินต่างๆผู้ใดมาซุมือมีบอ หลายคนอาจจะมาทุกมือนะคะมือนี้กับบางแพงซึ่งเป็นคำขึ้นสุดท้ายของการจัดงานเฉลิมฉลองเจดีย์ที่พี่น้องได้มีความภาคภูมิใจร่วมกันสร้างไข่มุกก็ขออนุญาตอนุโมทนาบุญค่ะมือนี้ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลตลอดจนแรงศรัทธาที่พี่น้องได้ร่วมกันสร้างอุโบสถในครั้งนี้ขอให้เป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้พี่น้องทุกคนค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปสายก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองผู้ใดพลาดเมื่อกี้วันที่สองไปแล้วรางวัลต่อไปเหลืออยู่ค่ะรางวัลที่หนึ่งล่อมาหาพี่น้องชาวตำบลหนองใหญ่เด้อค่ะได้โชคหมาน้ำกันรางวัลที่หนึ่งสองสามไก่ถูกกันเบิร์สุคนร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปค่ะ บัดนี้ได้เวลาที่จะต้องเช็คเสียงจักหน่อยแล้วค่ะ ขออนุญาตเช็คเสียงพี่น้องฟังนี่แน่เสียงพร้อมที่จะเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ค่ะ อ่าฟังนี่ล่ะค่ะพร้อมบ่ค่ะลำโพงฟังนี่ พร้อมแล้วข้างหน้าพร้อมไปค่ะ พร้อมแล้วกลับมาเปิดเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้พี่น้องมวลซืนห่อแซวตลอดค่ำคืนนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดการแสดงณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับ